เรื่องนี้ไปดูเลื้อยสยองกับวิธีจัดการขั้นเทพ
ผมนายอัคราแสนดี เป็นช่างควบคุมสตูของมูนสตาร์สตูดิโอ ดีว่างูเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาในสตู
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่สตูดิโอแห่งหนึ่งครับเกิดเหตุการณ์วุ่นวายครับงูเข้าครับพนักงานก็แตกตื่นตกใจกันใหญ่ครับ อันนี้นี่นี่งูมันอยู่ในพุ่มไม้นี่แหละครับจะทำไงดีจะเข้าก็ไม่กล้าเข้าแล้วจะจับมันยังไงอะ เอาไงเอาไง เฮ้ยไอ้น้องเสื้อน้ำเงินแกเข้าไปทำไมงูตัวเบ้อเร่ออะไรเดี๋ยวมันก็ฉกเอาอะเฮ้ยออกมาไอ้น้องเดี๋ยวงูมันฉกเอา เอาเอาเอานั่นนั่นเข้าไปทำไม นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมมันฉกแล้วมันฉกแล้วอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเดี๋ยวมันฉกเอาเฮ้ยงูนะเฮ้ยไม่ใช่หมาใช่แมวระวังมันฉกเลย อันนั้นห่วงมันซะเลยว้ายไม่ทำไมแกเก่งงี้วะเนี่ยเข้าไปในพุ่มไม้จับงูมาเหวี่ยงเล่นซะงั้น เอาดูเหวี่ยงเป็นควงคทาวงโยธวาทิตเลยโอ้น้องนี่สุดยอดจริงๆเลยอะมือเปล่าจับงูเอามาควงหาไม่ได้แล้วในสามโลกโอ้โหสุดยอดจริงๆเอานั่นนั่นควงสนุกเลย เอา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 อย่าทำอย่างนั้นดิเฮ้ยเดี๋ยวมันวกกลับมากัดนะเว้ยเฮ้ย บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันกัดเอานั่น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 มันฉกแล้วมันฉกแล้ว จับหัวจับหัว เฮ้ยไอคนพูดก็พูดไปได้จับหางอยู่ดีๆจะเปลี่ยนมาจับหัวได้ไงเล่าถ้าปล่อยหางงูก็หลุดสิเว้ยเดี๋ยวต้องมาไล่จับกันใหม่วุ่นวายตายเลยไม่เป็นไรครับเปลี่ยนจากจับหางมาจับหัวง่ายนิดเดียว <laughs> นี่ควงควงอย่างงี้ เรียบร้อย ว้ายเฮ้ยไอ้น้องนี่น้องมาจากดาวดวงไหนเนี่ยเปลี่ยนจากจับหางมาจับหัวเป็นของเล่นเลยอะเฮ้ยงูนะเว้ยไม่ใช่คทาจะให้เปลี่ยนจากจับหางมาจับหัวได้ง่ายๆเอาดูอีกทีดิ นี่จับเหวี่ยงปั๊บปั๊บเหวี่ยงปั๊บสองสามรอบน่านขยับมาจับหัวหมุนหมุนหมุน น่าเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดจริงๆน้องตั้งแต่ลุยเข้าไปจับงูด้วยมือเปล่าออกมาควงแล้วเปลี่ยนจากจับหางมาจับหัวสุดยอด ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พี่คนหนึ่งที่เขาคือเขาเขาจับงูเนี่ยเป็นดึงออกมาได้ดึงมาเสร็จปุ๊บพี่เขาก็ควงหัวเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะแบบม้วนเข้ามาฉกเราได้ครับควงยาวเลยอย่างเงี้ยไม่ให้แบบว่ามันมึนอะไรอย่างเงี้ยควงควงไปเรื่อยเนี่ยจนที่สุดคือว่าพี่เขาก็คือควงควงควงแล้วก็แบบว่าควงแบบเร็วๆก็คือแบบเอามือไล่ไปยันหัว ยอดมากแต่เขาเป็นฮีโร่ที่แบบมาจับให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย
สงสัยน้องชายจะเคยเป็นดรัมเมเยอร์เก่า ควงเก่งน่าดู
ขอขอบคุณคุณอักษราวาแสนดีช่างควบคุมสตูดิโอมูนสตาร์สตูดิโอเรื่องควงงูเป็นคทา